สวัสดีครับพบกับหมอแชมป์อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการของ Bangkok Gold Official นะครับกับการทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูกันครับแล้ววันนี้ก็พบกับแขกรับเชิญนะครับผมคุณต้นนะครับผมที่จะมาเป็นตัวแทนของชาวลัคนาราศีธนูในวันนี้นะครับผมสวัสดีคุณต้นด้วยครับ
สวัสดีครับ
ครับต้นชีวิตช่วงนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็มีขึ้นมีลงครับ
มีขึ้นมีลงนะครับผมได้หน้าตารอแบบนี้นะครับผมต้องเสน่ห์แรงแน่เลยนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาทำนายดวงชะตากันก่อนเลยนะครับหัวข้อแรกในวันนี้นะครับก็คือหัวข้อการงานนั่นเองครับผม
ใช่ครับ ครับ
มาเรามาดูกันนะครับว่าชาวลัคนาราศีธนูใน ในช่วงนี้เป็นยังไงนะครับผมดวงการงานในช่วงนี้ของชาว ลัคนาราศีธนูนะครับเป็นช่วงที่ต้องวางแผนเป็นช่วงที่ต้องเตรียมตัวนะครับในการที่จะ ทำอะไรใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีหน้าเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับดูเหมือนว่าในช่วงนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีธนูนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้ก่อตั้งกิจการใหม่ก่อตั้งบริษัททำธุรกิจใหม่ๆกันค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าไพ่ในเรื่องของการวางแผนเนี่ยขึ้นมานะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย คาดว่าในเดือนนี้จะต้องมีคนเข้ามาชวนทำโปรเจกต์ใหม่ๆมีคนเข้ามาชวนทำธุรกิจขายของทำนู่นทำนี่เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับผมอ่าก็จะได้ทำการวางแผนกันในเดือนนี้กันค่อนข้างจะเยอะนะครับ นอกจากนั้นนะครับผมในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยนะครับการงานของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับผมอ่าถ้าจะทำอะไรค้าขายอะไรในเดือนนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับก็สามารถที่จะทำได้เลยลงมือทำได้เลยนะครับผมโดยเฉพาะคนที่ทำเกี่ยวกับพวกของ ออนไลน์นะครับผมลงทุนต่างๆเนี่ยก็ถือว่าขึ้นมาดีมากๆนะครับถ้าส่วนใครที่ทำเกี่ยวกับพวกอสังหาอันนี้ก็ขึ้นมาดีเหมือนกัน ธุรกิจ สินค้าที่แบบชิ้นใหญ่ๆโปรเจกต์ใหญ่ๆของหนักๆพวกนี้นะครับผม ถือว่าดีหมดเลยดีมากๆนะครับต่อมาเนี่ย ชาวลัคนาราศีธนูนะครับเดือนนี้นะครับในเรื่องของการงานเนี่ยจะมีเรื่องที่ต้องระวังอยู่เรื่องหนึ่งนะครับก็จะเป็นเรื่องของบริวารอ่าใครที่มีลูกน้องมีบริวารนะครับอ่าก็แนะนำว่าให้มีการตรวจสอบตรวจตรวจเช็คให้ดีนะครับผมใครที่มีลูกน้องบริวารอ่าทำพวกของดูแลการเงินการอ่าเกี่ยวกับการจับเงินอ่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้ตรวจสอบบัญชีตรวจสอบพวกการเงินให้ดีนะครับอ่าก็เพราะว่ามีไพ่ในเรื่องของบริวารที่ต้องระมัดระวังเรื่องของบริวารขึ้นมาฉะนั้นนะลงไปตรวจสอบให้ดีนะครับผมว่ามีเหตุอะไรที่เขาอาจจะ คิดไม่ซื่อกับเราหรือเปล่านะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของดวงการเงินนะครับผมดวงการเงินในเดือนนี้นะครับของชาวลัคนาราศีธนูนะครับในเดือนนี้นะครับดูเหมือนว่ามีเรื่องที่จะต้อง หมุนเงินใช้จ่ายมีการลงทุนค่อนข้างจะเยอะนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยก็แนะนำว่าให้ เก็บเงินให้วางแผนการเงินให้ดีนะครับผมเพราะว่า มีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายและลงทุนเนี่ยตลอดทั้งเดือนเลยต้นเดือนกลางเดือนแล้วก็ไปจนถึงปลายเดือนเลยนะครับผมแต่ถามว่าดีไหมก็ในเรื่องของธุรกิจดวงธุรกิจเนี่ยชาวราศีธนูเนี่ยดีอยู่แล้วก็สามารถที่จะลงทุนได้นะครับอย่างที่บอกไปก็ได้ผลตอบแทนกลับมางอกเงยกลับมาแน่นอนนะครับต่อมาก็จะเป็นดวงความรักของชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ดวงความรักในเดือนนี้นะครับผมมีเกณฑ์ที่จะได้พบนะครับผมจะได้พบเจอกับคนที่หน้าตาดีอ่ารูปงามหน้าตาดีฐานะก็ดีนะครับผมคือดูแล้วเนี่ย perfect ไปหมดทุกอย่างเลยนะครับแต่ว่าถามว่าจะได้พัฒนาต่อไหมอันเนี้ยก็ต้องลองคุยดูนะครับแนะนำว่าให้ลองคุยไปอย่างน้อยเนี่ยสักสามเดือนนะครับอ่าค่อยๆคุยกันไปนะครับแล้วเราก็จะรู้ว่าเราใจเราเนี่ยชอบเขาหรือไม่ชอบเขานะครับผมอ่าก็ดีใจกับคนโสดด้วยนะครับคนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอกับความรักใหม่ๆนะครับความรักครั้งใหม่เนี่ย อ่ามีมีมีเกณฑ์สูงมากๆนะครับในเดือนนี้ต่อมาก็จะเป็นดวงชะตา ของความรักของคนที่มีคู่แล้วนะครับผมคนที่มีคนที่มีคู่แล้วนะครับในเดือนนี้เนี่ย ในเดือนนี้เนี่ยจะมีจะได้มานั่งจับเข่าคุยกันนั่งวางแผนชีวิตกันนะครับว่าเราจะเอายังไงต่อนะครับอ่าการวางแผนเนี่ยมีไปถึงเรื่องของการการทำธุรกิจร่วมกัน ไปจนถึงเรื่องของคนที่ยังไม่แต่งงานก็จะได้มานั่งคุยกันว่าโอเคเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนชีวิตคู่จะแต่งงานเมื่อไหร่จะมีลูกเมื่อไหร่นะครับเนี่ยการบทสนทนาพวกนี้ในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยจะจะถูกหยิบยกขึ้นมาคุยกันบ่อยๆครับกับคู่ของคุณนะครับผมก็เตรียมตัวให้ดีนะครับผมมีการวางแผนคุยกันแน่นอนนะครับแต่ถือว่าโดยรวมๆเนี่ยลักษณะความสัมพันธ์โดยรวมๆเราก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับผมไม่ได้มี ไพ่ที่ขึ้นมาในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง การมีปากมีเสียงการการแตกหักอะไรเงี้ยครับผมในเดือนนี้ไม่ได้มีอะไรที่ต้องระมัดระวังมากครับผมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับเป็นไปในทางเชิงบวกในเรื่องของการ พัฒนาความสัมพันธ์แล้วก็สร้างครอบครัวต่อในอนาคตครับผม ต่อมาครับก็จะเป็นในเรื่องของดวงสุขภาพนะครับ สุขภาพในเดือนนี้นะครับผมก็ต้องบอกงี้ว่าไม่ค่อยแนะนำชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยให้มีการเดินทางไกลเท่าไหร่ครับผมอ่าใครที่คิดจะเดินทางไกลวางแผนเดินทางต่างจังหวัดต่างประเทศนะครับในเดือนนี้เนี่ยก็ถ้าหากว่าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงแต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้จริงๆก็แนะนำว่าให้ไปทำบุญก่อนอ่าไปสะเดาะเคราะห์ก่อนนะครับผมไปเสริมดวงเสริมโชคกันสักหน่อยนึงอ่าถวายสังฆทานอ่าปล่อยปลา อ่าถวายพวกอ่าหลอดไฟ หลอดไฟเทียนพรรษาพวกนี้ก็ได้นะครับผมหรือว่าจะไปทำบุญเป็นทำบุญทำบุญลงศพเงี้ยก็จะดีมากๆอ่าเดือนนี้แนะนำให้ชาวลัคนาราศีธนูทำบุญลงศพนะครับก็จะดีได้ทั้งเรื่องของความปลอดภัยได้ทั้งเรื่องได้ทั้งเรื่องของสุขภาพแล้วก็ได้ทั้งเรื่องของโชคลาภที่จะได้กลับคืนมาด้วยนะครับก็แนะนำนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูครับต่อมาก็จะเป็นดวงเสี่ยงโชคของชาวราศีธนูกัน
ครับ
อืม ในเดือนนี้นะครับผมดวงเสี่ยงโชคของชาวลัคนาราศีธนูนะครับยังไม่ได้มีเกณฑ์
อืม
อ่าที่จะที่จะได้กลับคืนมาสักเท่าไหร่นะครับผมก็แนะนำว่าใครที่จะเล่นเดือนนี้นะครับก็แนะนำว่าให้เบาๆไว้ก่อนดีกว่านะครับอย่าไปลงเยอะนะครับในเดือนนี้อย่าเล่นเยอะนะครับ
ครับ ได้ครับ
หมอเตือนแล้วนะครับ
ครับ
<laughs> โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับคุณต้นมีคำถามอยากจะถามอะไรเพิ่มไหมครับ
อ่าอยากสอบถามเป็นเรื่องการเงินครับก็คือมีเกณฑ์จะได้จับ เงินก้อนใหญ่ๆแบบ ใหญ่ๆไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ใหญ่ๆเลยใช่ไหมครับผมได้เลยครับผมอ่าโหมีครับผมมีมีเร็วๆนี้ด้วยนะครับอ่า
อืมครับ
มีไพ่เนี่ยขึ้นมาเนี่ยในเรื่องของการจับเงินก้อนใหญ่นะครับผมจะอยู่ที่สิ้นปี
อืม
อ่าซึ่งเอ่อสิ้นเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับผม
อืมครับ
อ่ามีเกณฑ์จะได้จับเงินก้อนใหญ่แน่นอน
อ่า
อ่าโอเคครับผมมีคำถามอยากจะถามเพิ่มไหมครับ
โอเคครับ ไม่มีแล้วครับหลักๆมีเท่านี้ครับ
ไม่มี โอเคครับผมวันนี้ก็ขอบคุณ ขอบคุณคุณต้นด้วยนะครับที่มาเป็นแขกรับเชิญในรายการของเรานะครับผมแล้วก็ เป็นมาเป็นตัวแทน ให้กับชาวลัคนาราศีธนูในวันนี้ด้วยนะครับก็ขอบคุณคุณต้นมากเลยครับ
ครับขอบคุณครับ
สำหรับวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการทำนายดวงชะตาของสิบสองราศีนะครับผมสำหรับใครก็ตามที่สนใจจะมาร่วมทำนายดวงชะตากันในรายการของ Bangkok Gold Official นะครับสามารถส่งชื่อเข้ามาในเพจ Facebook Bangkok Gold ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมหมอแชมป์กันตพัฒน์อัครเตชะวรนันท์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคราวหน้า สวัสดีครับ